สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมน้องนงนุชกองเพ็งจากแอดมินคลับ Share IT เนื่องในวิถีปีใหม่พุทธศักราช 2565 ที่จะมาถึงนี้ ผมเองก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่าน คิดสิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ และขอให้มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนนะครับ และช่วงนี้โรคโควิดไม่ไปไหน เวลาเพื่อนๆไปเที่ยว เฉลิมฉลองที่ไหนก็ตามแต่ สิ่งสำคัญก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ใช้เจลล้างมือด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากน้องนงนุชกองเพ็ง แอดมินคลับ Share IT สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมพี่ชัยพิมพ์พรมแอดมินคลับ Share IT ปีใหม่นี้ ผมก็ขอให้เพื่อนๆ สุขภาพร่างกาย แข็งแรงนะครับ งานการเจริญรุ่งเรืองสิ่งใดที่ไม่ดีนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทิ้งไว้กับปีเก่านะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าโควิดยังไม่ได้จากเราไปนะครับ ก็อย่าลืมใส่แมสพกแอลกอฮอล์และป้องกันร่างกายไว้ด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆครับ ผมพิชัยพิมพ์พรมแอดมินคลับ Share IT สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวเจนจิต หรือคอนไซแดดดี้เจนนะคะ แอดมินคลับ Share IT นะคะ เรื่องวาระดิถีปีใหม่นี้ ก็ขออวยพรในวันปีใหม่ให้สมาชิกทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ จงมีแต่ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่งมั่งมีค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขทั้งปีใหม่และปีเก่านะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเบนจามินนะครับ เป็นแอดมินขับ Share IT บน Clubhouse ครับ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ จากใจแอดมินขับ Share IT ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมทีนะครับ แอดมินคลับ Share IT นะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ อยากจะอวยพร ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ แอดมิน และสวัสดีสมาชิกคลับเพื่อนไอทีทุกท่าน ตลอดจนถึงผู้ที่กดติดตามช่อง YouTube ของคุณจันถาวรแก้วหลงคำทุกคนด้วยนะคะ ดิฉันวรินทร์เนื่องด้วยในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่านที่ดิฉันได้กล่าวถึง จงมีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไร้โรคภัยไข้เจ็บ มีชีวิตและครอบครัวที่ดี ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยปกป้องคุ้มครองทุกท่านที่ดิฉันได้กล่าวมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสมาชิกไอทีทุกท่าน และขอสวัสดีไปยังพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่นี้ ดิฉันครูฟริดาวันนะ หรือครูฟริดามหมัดยูซบขออวยพรให้พี่น้องทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดคุ้มครองพี่น้องทุกท่าน ให้พ้นจากสิ่งเลวร้ายต่างๆ ตลอดปีและตลอดไป และขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่าน พบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่สิ่งที่ดีงาม พบแต่สิ่งที่สมหวัง พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานและอาชีพที่ทุกคนประกอบอยู่ ตลอดปีและตลอดไปด้วยเถิด ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ผ่านมา สิ่งที่ต้องรักษาคือความดีที่มั่นคง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนไอทีทุกท่านนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้นะครับดีเจออยก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็เดินทางกันโดยสวัสดิภาพนะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับ สมหวังในสิ่งที่หวังกันไว้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมจันถาวรแก้วหลวงคำ หรือรู้จักกันในนาม ราชันมารสถานปัตภีผู้ create คลับ Share IT บน Clubhouse กรุ๊ปเพื่อนไอที channel เพื่อนไอทีใน Telegram และเป็นเจ้าของช่อง YouTube จันถาวรแก้วหลวงคำ เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็คือส่งท้ายปีพุทธศักราช 2564 ต้อนรับปีใหม่ก็คือพุทธศักราช 2565 ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความสบายใจ ความโชคร้ายอย่าได้ก้ามกายเข้ามา ความเจริญและโสภาให้หลั่งไหลมาแทนที่ ขอให้ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า พุทธศักราช 2565 นี้ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ จากใจผมจันถาวรแก้วหลวงคำ โชคดีปีใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ